ไปกูไปใจเมื่อหลายร้านหรือโพอค่ะอืม อันนี้ก็คือผ่านมาทางช่องแตงโมเนาะนายบังลงอินเพชรนางสุดใจสอนปันกัญญาณัทแคปเปอร์ร่วมข้างมหาเจดีย์ให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมานะลูกหึงๆแล้วก็รวย อันนี้ก็ร่วมบุญมากอืมพามาข้างช่องแตงโม นางปียนัทคุ้มใบนางนึกทองมากอืมพร้อมกับร่วมขังอืมเกดีพร้อมคัดเก่าขั้นนอขอพรพึกมุ่น นาสุริวงศ์คือพันบาทลงท่านหนึ่งพัน เออนางรัตนาเวิ้นเขียง นางฟองซื้อ นางอารีดงอหย่างดงระท่อนบอก นางดวงใจนางบางอ่อนเนาะ เออนางคือสมนชนะพรนวลสวีบุรีบุรันจงบอกมันบุรัม บุรัมเพิ่น
จ้าปู่
บุรัมจงอ่อนอนง เฉลิมชัยยุพิงอืมอ่าหายมือโขกมือดับมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเอาไปข้างนั้นอีนั่นนั่นว่ามันจะเหืออืม เออมันคือเรียกไร้ความหมายนะ อันนี้ผ่านมาทางช่องยืมชะนาพรบุตรใหญ่โอรไทยแสนรักทองกันเมาหวนคุณน้ำสกุล รู้ไปหาเมาก็คือ นางสมบัติ คำเขียวนะดองร้านม่วนข่าหนัง มะลินางมะลินางปฐม ร่วมข่างเนาะชะนิตา เพิ่งถวายงามน้ำไปคือไปไก่หาพันบาท อ้าวให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็ดูเดือดกระเดือดกระเดือดนะลูกนะดูหรือมือแห้งอืม หลายผู้หลายคนคือเก้าระเยี่ยม
ครับปู่
เออเกิดเป็นมือมั่งว่ามือดอกผู้เฮ็ดบุญเขาเฮ็ดผู้มือ จากช่องไอ้งอนอสอนิยมหนึ่งพันบาทนามสกุลกุดเขียวอาจอืม
จ้าปู่ จ้า
นางนวลจันทร์นางนวลจันทร์สะแก้วหนึ่งพันบาทนางประ พาบือหนึ่งพันบาทนายนางนวล หนึ่งพันนางมือไรหนึ่งพัน นายมือคาพลวงวงขือหาร้อยเนาะ
จ้าปู่
เออผ่านมาทางช่องน้องไอ้อาขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองแล้วมาทำงานเออทำงานอยู่จะพอมือรางวัลเด้อ
จ้าปู่
อืมทำงานไม่ดีพ่อไม่มีรางวัลให้นะจะบอกให้นะคนขี้เกียจสันหลังยาวนะอืม อันนี้ผ่านมาทางช่องไอ้นางสุวิมล
จ้า
นางอมราพรอุชนีนางหนิง นายชิรศักดิ์หนึ่งพันบาทพร้อมกับนะนางสถาบันนางสภาพร เอามือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึ่งหึ่งรวยๆทุกคนเด้อลูกเด้อที่รวมบุญมาก
สาธุ
อันนี้นางพิกุลขันยักษ์ ของพันบาทขันยักษ์เริ่มคือว่าขันยักษ์อืมจะไปใกล้ก็เริ่ม
ครับปู
เออขอให้นางพิกุลขันยักษ์พร้อมครอบครัวมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึ่งหึ่งแล้วก็รวยนะลูกนะ ถ้าคือเขาเขียนถือว่าถือพ่ออ่านตามมือละขันยักษ์อืม
ถืออยู่เจ้าค่ะปู่
ถือว่าพ่ออ่านผือ นางรัญญาพงนิกรคารวะอีพ่อ เออพร้อมกับนายกิจพิพัฒน์ชาญเดชอืมเอาให้มือโขกมือดาบมือโขกมือหมานก็ลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองจงไหลมา คอยปืนคอยไป อืม อันนี้นางรัคนาอินเพ่ง ถวายของพันห้าร้อยบาทจื้อตับเมื่อคู่ยืมนาคน้อยพร้อมกับพวงมาได้สิบเก้าพวงให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้อายุวันนี้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะรู้หรือมือแห้ง บาทชื่อเนียง นางโอแดงโอแดงแต่โม่ มือโอแดงพร้อมเรื่อง
ครับปู
จ้าปู่
นางละอองดาวชูถือหน้าแตงโมพารวยน้องไอซ์พารวยพร้อมครอบครัว
จ้า
ทำตรง ผ้าป่าร่วมบุญถวายขัดเก้าชั้นจ้าปู่ตาเอาให้อื้อนั่งแตงโม พร้อมครอบครัวจงมือโขกมือราบมือโขกมือไม้มือสุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเจริญเจริญนะลูกนะรู้ดีมือแห้ง
สาธุ
เดี๋ยวมือนั่งวันให้ดอกใจเริ่มว่าให้ไก่มือแล้วมาโฉ
จ้า จ้า
ขนาดว่าท่านโฉไม่คู่จะถึงปันนึงแล้ว มือเริ่ม ไม่คู่คือถือกันเริ่ม
ถึงแล้วปู
คือค่ะ
ตัวไหนล่ะปู ตัวไหนล่ะปู
เริ่ม
ตัวไหนปู
จะปาก ใจเริ่ม อันนี้นางบัวเผื่อนสีขาวถวายห้าร้อยบาทพร้อมครอบครัวเออวันที่เก่าเมื่อขานี่เป็นวันคลายวันเกิดลูกเขยว่าซ้ำอวยพรวันเกิดให้ง่ายสลีสีขาว ให้มือโขกมือดาบมือโขกมือหมา เออง่ายสลีสีขาวเอ้ยขั้นโคกรอวันเกิดแล้ว ปานมือแก้วดู นั้น พอถึงมือรางวัลให้ แบ่งมือข้างหนึ่ง บาดยืมคือให้เขาได้ยืมเอ้ยมาพิจารณาเบิ่งแล้ว นายสลิดบัวขาว ได้สิบเก้าสิบเก้าสิบเก้ายืม
ครับปู
ของขวัญวันเกิดปู่ตาจัดให้นะลูกนะ
สิบเก้าที่ปู
อ้าวให้นายสลิดถือขาวพร้อมครอบครัวมือโขกมือรับมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขับพระหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะให้เรามาสิบเก้ายืมเขาเฮ็ดงานเก่ง
ครับปู
เออเฮ็ดงานเก่งจะบ่ค่อยเว้าหรอกแต่ว่าเมื่อเว้าฮู้ฮู้เว้าฮู้ฮู้ฮู้นั่งหน่อยคน เว้าคือ ยืม
ครับ
ใครรู้พอบอกผัวเขาก็ได้เงิน แต่ว่าผัวบ่ค่อยเว้าเรื่อง
ครับปู
อืมช่างเป็นบ่ คันเมื่อเว้าดูผัวบ่ค่อยเว้าไว้ เออแต่ว่าคันผัวเว้าดูเมื่อบ่ปากเรื่อง
ครับ
อืมเนาะกูออกตัวกลับนะเนาะ อืม
<laughs>
เอฟคือผ่านมาทางช่องเขียบอกเอ๋เนาะนางนกตาเจ้าโอ้ว่ามันเขียมาจากไก่
ปู่ เมื่อวันนกตาต้าวันเกิดเนี่ย ขอ
บ่
ขอให้ปู่อวยพรย้อนหลังครับ
ย้อนหลังบ่
ครับ
เออทำพ่อเหมือนกับเมื่อทำพ่อมันย้อนเมื่อคืนนี้มันเดี๋ยวบอกหน้าพ่ออยู่เมื่อคืนนี้มันไปเต้นหน้าห้าง มันว่าอีพ่อทำไมไม่ให้ของขวัญวันเกิดหนูวะคะอีนั่งนกตาตาพ่อขอโทษนะลูกนะเอาวันนี้พ่อให้ของขวัญอีหนูเลย
เพิ่นว่าเขาพ่อปู่บ่ให้นกสิได้ไปพัทยาแล้วเด้อว่าซั่น
โอ้ ยจะไปของพัทยาน่ะป่าเขาตายหมด อืองั้นเขากับพ่อได้ขายเขาเองไหนนั่งตาจ้าน่ะพ่อคือประกาศรัดเลยห้ามรับเด็ดขาด ร้านได้รับอีนั่งตาจ้าร้านนั้นเก่งเป็นแถบๆคุณน่ะเรื่อง
ครับปู
ผู้ใดถึงกล้ารับเนาะ ถ้าอยู่กับปู่ตา อะไรอะไรจะดีขึ้นให้อีนางตาจ้าของขวัญวันเกิดนะลูกนะเอาพ่อให้ของขวัญวันเกิดย้อนหลังของอีนางนกตาตาวันนี้แจกเร็วแจกด่วนชิปเก่าชิปเก่าแล้วก็ชิปเก่าบาทเด้อลูกเด้อไปผัวอยากคือก็ไปซื้อคือ ผัวอยากกินเบียร์ก็ไปซื้อเบียร์ ผัวอยากได้มือเมื่อหน่อยหามเด็ดขาดนะลูกนะอืมให้คือก็คือ ชิปเก่าเด้ออีตาจ้าเด้ออีนางตาจ้าเด้อ มือยังลูกกับบ่ว่าขั้นมันมือเมื่อหน่อยมันสิตายก่อน ข้อขาดท่านชื่อว่าช้างว่านั่นยืม
ครับปู
อันนี้ของใคร
ยิ้มคารวะปูครับ
ยืมพบกับคารวะปู่ตาเนาะและปู่คือพระขาวอ้าววันนี้วันถึงวันพระยาระยาบึงชักระกราบไหว้ ซึ่งชักคือดูบทบานแล้วลูกเด้ออยู่น้ำเฮือนน้ำข้างทั้งมือมดนั่นแหละอยู่ครับความเชื่อดอกยืม
ครับปู ครับ
เออยืมเชื่อพ่อยืมกระถือเด้อทั้งบอก
ครับ
ยืมมือนี่เชื่ออีกจักรอบก็ยืม เชื่อพ่อถ้ายืมเชื่อถ้ายืม
เสีย
เชื่อถ้ายืม
เสียครับปู
ชิดเกิดเนี่ยเชื่อถ้ายืม บ่มันขาดเด้อยืมเชื่อเด้อยืม เชื่อถ้ายืมเด้อเออมือโขกมือแรกมือโขกมือมันแค่นี้แหละยืมเชื่อเด้อยืมบ่มันขาดอืม
ปู ครับ ครับปู
คือพ่อก็ได้เนาะ คือนางสันทนาสาลีโทพบครอบครัว ร่วมสร้างฉัตรเจดีย์กับองค์ปู่หนึ่งหมื่นบาท ปากคือโคกปากคือโคกปากคือข้ายคือนั่งหนักหน่อยกับมือเงินเฮ็ดดูเรื่องเยี่ยม
ครับปู่
อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร และนายองค์อาจรอเกียรติโยชน์โดยอีโพน้ำคงให้มันถือมาค่ะ อ้าวนายองค์อาจรอเกียรติยศอือนั่งหนักหน่อยสาลีโค เออขันธนา เอออุทิศชวนบุญชวนกุศลไปให้น้ำเออร่วมขังมหาเจดีย์นี่ละให้วิกรรมวิเวนเจ้ากรรมนายเวรถือกองอาฆาตผู้ขากระไดปล่อยว่างปล่อยว่างปล่อยว่างอือนั่งหนักหน่อยว่าคันบอกปล่อยว่างกูคือเอา ปืนเอ็มสิบแปดนึ่งสูได้ว่าท่านว่าอืมนะเอาให้อื้อนั่งหนักหน่อยความขอบพวกจงมือโขกมือราบมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขาบไรหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะหาพอเป่าหาเด้อ เอาดีรู้รอกคือดีคือรู้รอกอืมคือมือกระไดอืม
หมดแล้วเจ้าค่ะ
หมดแล้วบ่ หมดแล้วก็ท่าลูกเรื่อง
ครับปู่
โอ้ปวดบ่ได้ตัววันพระโอ้ลืมข้าว พุทโธนะโมตัสสะพุทโธนะโมตัสสะหันโลหันโลธัมมโชพุทโธเอง คือว่าจังซั่นเรื่องอืมมาบวชกูก็จะไปว่าจังซั่นเรื่องมันคือบาปละ พุทโธนะโมตัสสะ พุทโธนะโมตัสสะอืม พุทเดมึงมาไม่ได้ มากราบพระ ควางบ่เอื้อม
ฟังอยู่ครับ
พุทโธพุทโธตัสสะ คันบ่ได้มา คันบ่ได้มามาบ่ได้กราบพระอืมมาเปิดกระสันตัวก่อนจังซี่เนาะ
ปู่บ่ให้เพื่อพรุ่งนี้ติปู่
อืม อืมเริ่มค่ายแล้ว
<laughs>
ยิ้ม
ครับ
มันมือจะค่ายบ้านหนึ่งไหม
ครับ
อืมขั้นค่ายพุ่งหนึ่งมือมันก็คือได้ไว้รู้
เพื่อเพื่อ เอฟ ซี พรุ่งนี้ล่ะปู่
จังว่าเบิ้งค่ายรู้เหมือนกัน
ครับ
กูก็คือมาทางอื่นนั่งหนักหน่อยก็มาเด้อมาทางอื่น
ครับ ยิ้มก็เฮ็ดเพื่อยิ้มก็เฮ็ดเพื่อ เอฟ ซี ล่ะปู่
อืมก็เพื่อเพื่อหมดแล้วนะอืมก็บ่ได้ว่านี่แหละ
ครับ มาปู่ ไอ้ยิ้มกับแม่ปัทมาครับ
อืม เออนะรอค่ายจังหน่อยความหาว่ามือมาดึงกึงกองมา
อันนี้
เพื่อมืออื่น
ร่วมบุญมาก
เอออันนี้ของผู้ใดเว้าขายได้คนได้ยืมก็อื่นอืม
ครับ
ป้ายมึงจะไหวไม่ไม่ปาดข้อโคตรกระไดก็เรื่อง
เจ้าปู่
<laughs>
ปาดข้อเงินมาคมกระดอกกระเดือกกระเรื่อง
ครับ
ป้ายมาเฮ็ดงามค่ะมึงดูเรื่อง พ่อจัดสวยนะไม่เหมือน คือนางนั่งน้อยจัดไม่สวยไม่พ่อนะ มาลุกปื้อมาลุกปื้อไอ้คือการรอคอยมั้งวะ เออ รอคอยเรื่อง ความทรมานคือการรอคอย รู้ว่าน้องไม่ปล่อย แต่กูก็รอทุกๆเวลา
ปู่ก็อารมณ์ดีแล้วเว้ย
มี มีขันห้า มาคารวะเรือปูกา ถ้าไม่มี ขันห้ามา ก็เรือปูกา จะไม่ให้หึง ถ้าใครจะหึงอยากได้ตัวตึงหรือว่าตัวโต๊ด ปูตาจะให้ได้หมด ขอเพียงลูกหลานจงโปรดเห็นใจ แหวนพอกระเบื้อง มือนี้สิเฮ็ดจังได ไม่คู่กับมือจะจม ว่ามันเบื่อนอนเพราะอะไร ว่าเบื่อได้ไงปูตาจำเป็น อีหรือเรื่อง
ครับปู่
ขั้นพอบ่ไปขนขวายมามันบ่ได้คือเรื่องหยัง่
แม่นอยู่ปู ปู่ย้านแต่ลูกหลานบ่ได้
แม่คู่จมว่าจะไปงานว่าก็คือกระเบื้องกูระอุกระอันน้ำเหมือนคือพอแล้วล่ะว่าแค่กูจะเข้าไทยแล้วกูใช้โขว่าแค่อืมบ่รู้เรื่อง
ครับ
บ่เบื่อกันได้เรื่อง
ครับ
พ่อไปจับกอบจับเสียมจับบักโจกได้เรื่อง
ครับปู่
กว่าจะโคกก้นมาได้มันบ่มันเรื่องง่ายเรื่อง
ครับ
เออบ่มันขึ้นแล้วลูกหลานนางภาวนาดูคือคือกัน
ครับปู่
เฮ็ดหยังต้องลงทุนได้เรื่อง
ครับ
มันบ่มันของง่ายๆปานปอกกล้วยเขาปากไม่ใช่เลยเนาะ
ครับ
เพื่อจะลูกหลานมาถึงเอื้อมอืมปูหยังคือหยัง เว้นกับเบื่อ อืมวงละห้าบาทมันจังบ่เบื่ออยู่อืม ขั้นวงละสองบาทมันอยากเบื่อมาเอื้อม มันเป็นก็คือเป็นทุกวงเลย
ครับ พวงละห้าบาทปู่ยอมบ่ปู่
บ่เบื่อหาบ่เบื่อแต่ว่าวงละบาทสองบาทเบื่อมั้ง
ครับปู่
ถ้าหานี่บ่เบื่อแล้วลูกเด้ออืม
ครับ
เอออันนี้ขอเรียกชายบ่
จ้ะปู่
นางปุ้ย ร่วมค่ะก็ โอ้ยเรื่อง
ครับ
คือพ่อได้หายก็คือเรื่อง
<laughs>
เพราะว่ามันเพื่อจะบ่อยใหม่ๆไว้เรื่อง เนาะ เอาอย่างนี้นางปุ้ย เออจะขอเรียกใช้ของตัวปู่ตาไว้ก่อนเผื่อ วันมันออกมาจะจับไม่ทันใช่ไหมลูกให้อีนางปุ้ยไปเลยกับทีมงานลูกร้านพอนี่แหละ เออเดี๋ยวนึกเสียงพอไปยึดตัวเรือไปลูกไปบ่มือไผ่มือมั่ง ใครว่าชื่อสิบหกมือ
ครับปู่
ไปยึดตัวเรือไปลูกไป
ตัวใดครับปู่
คลิปหกอืมไปไปคือไปอืมนะ
สาธุจ้ะ
อ้าวให้มือโคกมือแรกมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็ดูรวยเจริญเจริญนะลูกนะ เออให้เจริญทั่วหน้าทั่วตาเด้อลูกเด้อลูกเดือมือแห้งมือจะงอ มันก็ทั้งมือ
ครับ
ขายพรุ่งนี้จ้ะ
ครับ
อืมขาลูก
ครับขอเพื่อพรุ่งนี้ปู่
อมมาลูกกุกุยมาลูกกุกุยมืออือเฉา อมมาลูกกุกุยบ่มันมืออือเฉากระเชียง
บ่แม่นมื้อเช้าก็เที่ยง
อมมาลูกกุกุยไม่เชียงก็บ่ายอืม อมมาลูกกุกุยทำไม่บ่ายก็ตอนแรก อืมโอ้ทำไมหลายคุยเรื่อง
ครับปู่
เอาอย่างนี้ลูกร้านขอตัวเดียวพรุ่งนี้จะจัดแค่แค่หนาหนาเลยเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นงานบุญไม่ครูไม่ว่างเนาะ
ครับปู่
อืมก็เห็นใจเมื่อครูเอาอย่างนี้เอาผ่านคือผ่านเสียเมื่อครูไป พรุ่งนี้ เอาไปเลยจัดเร็วจัดด่วนจัดตัวเดียวข้อรอบบ้านเลขที่เก้าเจ็ดศูนย์ขององค์ปู่ดื้อ แล้วก็บ้านเลขที่เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดของปู่ตาแค่นี้นะลูกนะ
ครับปู่
จัดแค่นี้นะอ่ะมือมือมือเป็นมันบ่ออกค่ะมันรู้ไป
เก้าเจ็ดศูนย์กับเก้าเจ็ดติปู่
อืมแค่นี้นะลูก
ครับ
เอามือโขกมือแรกมือโขกมือหมายแล้วลูกเด้อเอาค่ายถึงลูกเราว่าเดี๋ยวคือคือต้องยืมมันหันได้อืมขนาดพ่อเลยเด้อ
สาธุสาธุ ครับปู่ ครับ ครับปู่
เดี๋ยวพ่อเลยนับว่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
หนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อย ห้าร้อยคือเดี๋ยวหกร้อยพอดีว่าลืม
หกร้อยพอดีติปู่
หกร้อยพอดีอืม
สาธุสาธุ
เอาเงินหาเงินหึงเนาะมันมันหึงหึงอ่าหกร้อยบาทอ่าจะเดินจะเดินนะลูกนะ
ครับ
เมื่อเรียกว่า
ครับ
อืมร่ารุ่งก็เริ่ม
ครับปู่
พรุ่งนี้ปูตาจะออกไปพรุ่งละหอปูตา
ครับปู่
อืม หอปูตาฉายาเก้าเก้าเกิดพร้อมกับน้ำตกปูตาฉายาเกิดเปิดเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
เออไปร่วมบุญร่วมกุศลนำกันนะลูกเด้อผู้ใดไปอืมก็ได้บุญบารมีนะมาสะสมซอยกันอืมอายุหรือมือแห้งมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญลูก
สาธุสาธุปู่
อืม ไปติดตามปู่รับได้หกร้อย เขาให้เผื่อพรุ่งนี้นะเก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ด
ที่สายบุญทุกๆท่านด้วยครับเด้อครับที่เสียสละเวลาครับอันมีค่าเนาะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับอากาศมันร้อนครับอ่ะแอดยิมนั่งเว้าอยู่กับเฮียย่อยเฮียยางครับมื้ออื่นครับคันถ่ายทอดสดไปครับคันสัญญาณมันขัดข้องประการใดก็กราบขอโทษขออภัยครับเพราะว่าอยู่วัดศาสนบทมันร้อนเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ ร้อนอีหลีค่ะ
ครับผมร้อนอีหลีนะครับแต่อยู่นำบ้านอ่าหอปูงสิก็ยังร้อนขนาดมีพัดลมยังได้เอาโทรศัพท์แค่ฮอดถังน้ำแข็ง ครับอากาศมันร้อนครับเดี๋ยวสัญญาณมันก็สิบ่ชัดเจนประการใดเนาะครับอ่าครับอ่าบ่ชัดเจนประการใดก็กราบขอโทษขออภัย
ค่ะ ค่ะได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะค่ะแต่ว่าก็สิถ่ายเป็นคลิปสั้นไว้ให้พ่อแม่พี่น้องเราได้รับชมรับฟังมื้อหน้าคือเก่าล่ะค่ะ
ครับท้าย ครับ ครับก็สิพยายามจับผ้าเก็บอ่าเก็บภาพเก็บหยังไว้เป็นคลิปสั้นเดี๋ยวสิมาลงให้เบิ่งที่หลังก็ได้นะครับเนาะครับมันก็จะได้สวยงามครับผมสำหรับแนวทางมื้อนี้นะครับพรุ่งนี้อ่าพรุ่งนี้กับปู่บอกว่าเวียนแห่ผ้าป่ารอบหอสันสามรอบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าครบสามรอบเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ท่านใดจะไปร่วมบุญครับมื้ออื่นก็ไปครับที่บ้านเทียมครับตำบลอ่าเขือน้ำอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีวัดสาสานุบลวรารามครับผมครับอ่าอยู่ใกล้ๆถนนใหญ่ตรงข้ามกับอนามัยได้อครับเด้อ
ค่ะ
ครับผมอ่าครับแล้วก็ปู่บอกว่าราคาหอสันนะครับสร้างงบประมาณครับเบิดเจ็ดร้อยล้านบาทครับก็พอสมควรนะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับอันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับเด้อปู่ก็ให้แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับอ่ารับชมอ่าแล้วก็ปู่ก็อวยพรอ่าวันเกิดนะครับผมคนวันเกิดให้เกนั่งกะตาหรือว่าเกนกเนาะครับเนาะสิบเก้าครับผมแล้วก็ปู่ตาบอกยิ้มตัวเดียวเน้นๆเสียพอในยิ้มเสียพอในประสันว่า
ตัวใดคะยิ้มแตงโมเริ่มเขียน
ครับสิบ สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดเนาะค่ะ
อ่าเสียพอจากเทือนั้นนะยิ้มประสันว่าหนึ่งเจ็ดเด้อครับเด้อ
ค่ะบางท่านก็จดบ่ทันเนาะค่ะของยิ้มสิบเจ็ดเนาะค่ะ
ครับอ่า ครับสิบ ครับหนึ่งเจ็ดครับปู่บอกว่าเสียพอเทือนะยิ้มแม่นอีหลีดีแม่นอีหลีดีสั่นอ่ะ เอฟ ซี จะไปสั่งกับข้าวกับน้ำมื้อนี้ครับกับฝ้าวจัดเด้อครับเด้ออ่าดวงผู้ใดมักไปกินเวลาใดไปสั่งกับเขาวเวลาใดครับเฮากะเอาเวลานั้นนะครับเพราะว่าดวงคนบ่คือกันได้แตงโมครับอ่าเป็นโชคไผโชคมันครับอ่าครับทางช่องก็เป็นแชร์แนวทางปู่บอกว่าเสื้อพอจะเทือนะยิ้มจัดเลยว่าซั่นว่าสิบเจ็ดอ่าแอดยิ้มก็บ่ค่อยมักปานใดเนาะครับผมแต่ว่าก็ทำเพื่อ เอฟ ซี อ่าทุกแนวทุกทางแหละครับก็คือมื้ออื่นครับอ่าแอดยิ้มก็ได้ขอไว้ให้พ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ
ครับเพื่อจะเสี่ยงโชคมื้ออื่นเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับอ่าครับผมได้ตัวเลขไว้ให้แล้วครับผมแอดยิมสิแกล้งมื้ออื่นเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับเสียสิแกล้งอีกมื้อนึงเพราะว่ามื้อนี้ก็ได้ขอกับปู่ไว้ให้แล้ว
ค่ะ
ครับได้ฮอดสามตัวได้ฮอดสองตัว
ค่ะ
ครับผมอ่ามื้ออื่นก็รอติดตามอีกเทื่อนึง
ค่ะ
ครับผมเอามื้อนี้ไปก่อนเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับแล้วก็ปู่บอกว่าช่วงบ่ายหาโมงแลงถือคักว่าซั่นว่า
ค่ะ
เจ็ดศูนย์ครับก็เป็นตัวเดียวกันที่แตงโมเจ็ดศูนย์ศูนย์กับเจ็ดศูนย์เนี่ย
ค่ะ
ครับแล้วก็ของขวัญวันเกิดนางกะตาเกียนกอ่าผู้อวยพรวันเกิดให้กับสิบเก้า
ค่ะ
ครับแต่ว่าปู่ตาบอกยิ้มเสียพอจะเทื่อเนี่ยแม่นอีหลีได้ถือคักได้ว่าซั่นว่าตัวเดียวเน้นๆซั่นปู่ว่าสิบเจ็ดแล้วก็วันที่สิบหกเมษายนครับปู่อ่าให้ เอฟ ซี เนาะครับบอกว่าเอาตัวเดียวแชนๆไปเลยว่าซั่นว่าตัวเดียวเน้นๆไปเลยครับก็คือสิบหกแตงโมครับปู่ตาให้หนึ่งหกนะครับเนาะครับก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทั้งเกแตงโมและก็ เอฟ ซี ของแอดยิมนะครับเนาะได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับอ่าเดินทางขึ้นมาบ้านมาซองครับมา อ่าเพราะว่าไปทำการทำงานเมื่อวานเป็นหน้าเทศกาลครับก็คอยไปคอยมาคอยบุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวปู่ตาครับนำดูแลลูกหลานครับความเจ็บใจใดความไข่ยาให้มีครับให้เดินทางมาฮอดบ้านฮอดซองด้วยความปลอดภัยครับผมอ่าครับ เอฟ ซี เดินทางมาแล้วอยากไปร่วมบุญกับแม่ครู่มืออื่นที่วัดสาสนุบลวรารามไปฟ้อนใส่กลองเงาหรือว่าสิไปเบิ่งหมอลำสามสไตล์ครับก็มีอาจารย์สาธิตเนาะครับเนาะพร้อมกับแม่ครู่หอมหวนมืออื่นครับหลังจากถวายต้นผ้าป่าแล้วครับก็มีโรงทานก๋วยเตี๋ยวน้ำส้มบุญนี้แม่ครู่จัดให้
ค่ะ
ครับอ่าน้ำส้มปูตาก๋วยเตี๋ยวปูอ่าก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นของคุณมงคลชัย กับอ่าเจเฮียนนั่งขาเฮียนเนาะครับเนาะรวมมือกันทำโรงทานก๋วยเตี๋ยวครับอ่ะอยากซิมอยากลองครับอ่ะก๋วยเตี๋ยวเลียถ้วยวสันสายาครับอ่ะกลับไปซิมไปลองเนาะครับเนาะที่วัดป่าสาสนบนวรารามบ้านเทียมอำตำบลเขืองน้ำอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับมื้อกันพ้อกันอีกครั้งหนึงสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องกราบขอสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ